เดิมทีเมื่อยังไม่ได้บวช ชัมพุปริพาชิกาชื่อกุณฑลเกสี เป็นธิดาเศรษฐีเมืองราชคฤห์ เมื่ออายุปฐมวัยประมาณ16ปีนั้น มีความงามเป็นที่เลื่องลือใครได้เห็นก็กล่าวขวัญกันไปนาน แต่คนภายนอกไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนางบ่อยนัก เพราะท่านเศรษฐีประคับประคองหวงแหนให้อยู่บนปราสาทชั้นที่7ให้มีสตรีรับใช้คอยเอาใจปรนนิบัติให้มีความสุข มิให้ขัดข้องในสิ่งที่นางปรารถนา แต่เด็กวัยสาวอายุ 16-17 นั้น ย่อมมีจิตใจอยากรู้อยากเห็นในสิ่งอันตนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น อันหนึ่งเล่า แรงกระตุ้นตามธรรมชาติก็คอยรบเร้าใจของนางอยู่เสมอ มีคนไม่มากนักดอกที่มีจิตใจเข้มแข็งสามารถเหยียบสัญชาตญาณดังกล่าวนั้นไว้ได้ ไม่ให้มีพิษสงต่อชีวิตอันกระโดดเร่าอยู่บนโลกที่ระอุด้วยเพลิงนานาประการได้ นอกนั้นสัญชาตญาณแห่งธรรมชาติมักอยู่เหนือเสมอ วันหนึ่งนางยืนรับลมชมทิวทัศน์อยู่บนปราสาทในเวลาเย็น ได้เห็นราชบุรุษนำโจรผู้หนึ่งผ่านมา เขาถูกจับเอามือไขว้หลังและกำลังถูกเฆี่ยนด้วยหวายครั้งละ4 เส้น นำไปสู่ที่ฆ่า นางมีจิตปฏิพัทธ์ต่อโจรนั้น มีความปรารถนาอย่างรุนแรงที่จะได้โจรคนนั้นมาเป็นคู่ครอง แต่ไม่ทราบจะทำประการใด จึงเข้าห้องปิดประตูไม่ยอมพูดจากับใคร และไม่ยอมบริโภคอาหาร จิตของนางรำพึงถึงแต่โจรเท่านั้น จวนค่ำมารดาเข้ามาหานางถึงในห้องนอน เห็นบุตรีนอนสะอื้นอยู่บนเตียงน้อยจึงกล่าวว่า เป็นอะไรไปหรือลูก ไม่ค่ะนางตอบ คนรับใช้ไปบอกว่าลูกนอนร้องไห้อยู่ตั้งแต่เย็นแล้ว รับประทานอาหารเสียหน่อยสิลูก ไม่ค่ะ นางคงปฏิเสธ ลูกเป็นอะไรไปน่ะ มารดามองบุตรีอย่างตำหนิ ทำไมไม่บอกแม่ แม่เคยเป็นมิตรที่ดีของลูกมาตลอด ลูกไม่เชื่อแม่หรือ แม่คะ แม่รักลูกไหมคะ นางทอดสายตาอ่อนโยนมายังมารดา รักสิลูก แม่ตอบ พร้อมลูบศีรษะบุตรีเบาๆอย่างปราณีจริงใจ แม่มีลูกคนเดียวแม่ทุ่มเทความรักให้ลูกของแม่คนเดียวจนหมดสิ้น แม่คะ เย็นนี้น่ะ แม่ได้ยินเสียงโห่ร้องผ่านไปทางปราสาทของเราไหมคะ ได้ยินเสียงคนโห่ร้องยินดีที่ราชบุรุษจับโจรได้ มันเป็นคนร้ายกาจเที่ยวปล้นเบียดเบียนสุจริตชน เขาตีมันด้วยหวายครั้งละ4 เส้นแน่ลูกสมน้ำหน้ามัน ลูกสงสารเขาค่ะ ธิดาสาวพูด ดวงตาและแววตาบอกว่าสงสารจริงๆสงสาร แม่ทวนคำ มองหน้าบุตรีด้วยความพิศวง สงสารทำไม สงสารคนเลวทำไม มันมีชีวิตอยู่ก็ก่อความเดือดร้อนแก่คนอื่นมากมาย แต่ลูกสงสารค่ะ ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจึงสงสาร และอยากช่วยให้เขาพ้นจากการถูกฆ่า บุตรีสาวยืนยันความเห็นเดิม ตายแล้วลูกแม่ คนดีถมไปทำไมไม่สงสาร ไม่อยากช่วย อยากมาช่วยคนเลว พ่อของลูกจะไม่ยอมให้ลูกช่วยเหลือเขาเป็นอันขาด นิ่งอยู่ครู่หนึ่งคล้ายตัดสินใจให้แน่นอนก่อนพูดว่า หากเขาต้องตาย ลูกจะขอตายด้วยค่ะ ลูกจะอดอาหารตาย เมื่อเห็นว่าจะพูดอย่างไรก็ไม่ได้ผลแล้ว มารดาของเธอจึงรีบบอกเรื่องนี้ให้เศรษฐีทราบ สองสามีภรรยาช่วยกันอ้อนวอนทั้งปลอบทั้งขู่ให้บุตรีเห็นว่า คนดีๆที่นางจะพึงรักได้ก็มีมาก สมกันทั้งศักดิ์ศรีและฐานะ แต่ธิดาเศรษฐีก็คงขอร้องวิงวอนให้มารดาบิดาไปช่วยชีวิตโจรไว้ และจะยอมตายจริงๆหากโจรผู้นั้นถูกฆ่าตาย ในที่สุดเศรษฐีจึงให้คนไปไถ่โจรมาด้วยทรัพย์ 1,000 กหาปณะ ราชบุรุษได้ฆ่าชายคนหนึ่งแทนแล้วกราบทูลพระราชาว่าได้ฆ่ามหาโจรผู้นั้นแล้ว โจรและกุณฑลเกสีได้ครองความเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นสุขมาหลายวัน นางมีความตั้งใจอยู่เสมอว่าจะให้สามีมีความสุข จึงปรนนิบัติด้วยมือของตนเองตลอดเวลา ตกแต่งตนด้วยอาภรณ์อันเลิศค่าเพื่อให้สามีชื่นชม แต่วิสัยสุกร ใครจะนำมาเลี้ยงบนเรือนให้ดีอย่างไรก็ตาม พอเผลอมันก็ต้องกระโดดลงไปกินอาจมจนได้ โจรนั้นก็เช่นเดียวกัน เพียงไม่กี่วันก็คิดวางแผนเอาเครื่องแต่งกายของภรรยาเพื่อไปซื้อเหล้ากิน จึงคิดหาอุบาย เมื่อคิดอุบายได้แล้วจึงนอนทำทีเหมือนคนมีทุกข์หนัก พี่เป็นอะไรไปหรือ นางถามด้วยความกังวล ไม่เป็นอะไร โจรตอบ น้องทำอะไรให้พี่ไม่พอใจหรือ ไม่มี คุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ ไม่เหมือนกัน ถ้ากระนั้นพี่มีเรื่องร้อนใจอะไรบอกน้องสิคะ น้องจะช่วยทุกอย่าง โจรเจ้าเล่ห์จึงกล่าวว่า ในวันที่ถูกจับนั้นได้ผ่านภูเขาที่ทิ้งโจร ได้บนบานกับเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ณที่นั้นว่า หากรอดชีวิตได้ ก็จะทำพลีกรรมแก่เทวดาอย่างใหญ่หลวง บัดนี้ก็ได้รอดชีวิตแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำพลีกรรมแก้บน เรื่องแค่นี้ไม่น่าคิดมากเลยพี่ ภรรยาปลอบ น้องจะจัดพลีกรรมอย่างดีทีเดียวพี่เบาใจเถิด วันรุ่งขึ้นนางได้จัดพลีกรรมทุกอย่างเช่น ข้าวมธุปายาสที่มีน้ำน้อย ข้าวตอกและดอกไม้เป็นต้น เสร็จแล้วขึ้นสู่ยานไปยังภูเขาที่ทิ้งโจร นางประดับตกแต่งร่างกายด้วยอาภรณ์อันเลิศค่า เมื่อไปได้หน่อยหนึ่งโจรจึงขอให้ญาติกลับเพื่อจะได้รื่นเริงบันเทิงสุขกันเพียงสองคน เมื่อจวนจะขึ้นภูเขาเขาก็ขอร้องให้คนนำของกลับ เขาทั้งสองนำพลีกรรมไปเอง เมื่อถึงภูเขาอันโกรกชันเป็นที่สำหรับทิ้งโจรแล้ว ภรรยาก็ขอให้สามีทำพลีกรรม แม้นางจะอ้อนวอนอยู่สองสามครั้งโจรนั้นก็นิ่งเฉย ทำไมพี่ไม่ลงมือทำพลีกรรมคะ นางถาม ฉันไม่ได้ชวนเธอมาทำพลีกรรม โจรตอบ อ้าวแล้วทำอะไรล่ะคะ จะทำฆาตกรรม ฉันจะฆ่าเธอ ฆ่าน้องทำไม ฉันต้องการเครื่องประดับของเธอ ก็ทั้งตัวน้องและเครื่องประดับของน้องก็เป็นของพี่อยู่แล้วนี่ จะต้องการเมื่อไรก็ได้นี่คะ เมื่อต้องการเครื่องประดับน้องก็จะถอดให้แต่ขอไว้ชีวิตน้องเถอะ ไม่ได้ โจรพูดเสียงกร้าว ปล่อยเธอไปฉันก็ตาย เธอคิดว่าฉันโง่หรือ ปล่อยเธอไปเธอก็ไปบอกพ่อแม่พี่น้อง ตำรวจหลวงจะได้มาลากคอฉันเข้าตารางอีก หรืออาจประหารชีวิตฉัน นางพยายามอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่า พูดให้ระลึกถึงความหลังซึ่งนางยอมสละชีวิตตนเพื่อให้ได้เขามา แต่โจรใจเหี้ยมไร้คุณธรรมก็คงยืนยันคำเดิมว่าจะฆ่านางให้ได้ ขอให้นางถอดเครื่องประดับให้เขาเสียโดยดี อย่าต้องพาเครื่องประดับตกเหวไปด้วย นางคิดว่าเข้าที่คับขันแล้วจะต้องใช้ปัญญาเอาตัวรอด ธรรมดาว่าปัญญานั้นมีไว้สำหรับแก้ไขเหตุการณ์ มิใช่มีไว้เพื่อต้มแกงกิน จึงขอร้องวิงวอนโจรนั้นว่าการที่น้องจะได้เห็นพี่หรือพี่จะได้เห็นน้องครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้น้องได้ทำประทักษิณ3 รอบและไหว้พี่ มองดูพี่ให้สมใจเสียก่อน แล้วเชิญพี่ถอดเอาเครื่องประดับและผลักน้องลงสู่หน้าผาอันเป็นที่ทิ้งโจรนี้เถิด โจรมิได้มีความระแวงประการใด ด้วยนึกดูหมิ่นปัญญาและกำลังของหญิง เขายืนอยู่บนยอดเขาด้วยความกระหยิ่มและประมาท เห็นโจรเผลอตัว นางจึงผลักโจรนั้นลงอย่างว่องไว โจรร่วงลงจากหน้าผาถึงกาลกิริยาทันที นี่คือโทษแห่งการประทุษร้ายต่อผู้ไม่คิดประทุษร้ายตน โทษแห่งความเนรคุณ เทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ณยอดเขานั้นได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด ต่างชื่นชมยินดีจึงเปล่งสาธุการว่า บุรุษจะเป็นผู้ฉลาดในที่ทั้งปวงก็หาไม่ได้ สตรีที่มีปัญญาใคร่ครวญให้ควรแก่เหตุการณ์นั้นๆก็เป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน เมื่อผลักสามีผู้เป็นโจรลงเหวแล้ว นางคิดว่าหากกลับไปบ้านคนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น จะต้องถามว่าสามีอยู่ที่ไหน เมื่อเราเล่าตามความเป็นจริงคนทั้งหลายจักไม่เชื่อ ซ้ำจะด่าเราเสียอีกว่า สู้อุตส่าห์ให้ไปซื้อผู้ชายมาด้วยทรัพย์ถึง 1,000 กหาปณะ แล้วมาฆ่าเสียเอง คนทั้งหลายจะต้องคิดว่าเราเป็นคนชั่ว เมื่อนางคิดดังนี้แล้วจึงตั้งใจแน่นอนไม่กลับบ้าน นางมองดูเครื่องประดับกาย พลางปรารภกับตนเองว่า เครื่องประดับประดาเหล่านี้คือสาเหตุของความวุ่นวาย มันไม่มีค่าอะไรในตัวของมันเองดอก คนทั้งหลายไปหลงยึดมันเอง และมันมีปกติให้โทษมากกว่าให้คุณ ปรารภดังนี้แล้วทิ้งอาภรณ์เหล่านั้นเสีย มุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ไปถึงอาสมของปริพาชกแห่งหนึ่ง นางขอบวชกับปริพาชกเหล่านั้น ปริพาชกทั้งหลายได้ทราบเรื่องของนางแล้วก็บวชให้ด้วยความยินดี ในสำนักปริพาชกนั้นมีการศึกษาอยู่สองอย่าง คือการบริกรรมกสิณ10จนเกิดฌานอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง คือการเรียนศิลปะในการโต้ตอบปัญหา ท่านเรียกว่าวาทสหัสสะ นางเลือกเรียนวาทสหัสสะ และเรียนได้เร็วจนจบในไม่ช้า หัวหน้าปริพาชกกล่าวแก่นางว่า น้องหญิง ศิลปะในการโต้ตอบปัญหาเธอเรียนจบแล้ว หากประสงค์เธอจงเดินทางไปในชมพูทวีป ลองท้าโต้วาทะกับนักปราชญ์ทั้งหลายดู หากใครเอาชนะเธอได้ ถ้าเขาเป็นคฤหัสถ์จงยอมเป็นบาทบริจาริกาของเขา หากเป็นบรรพชิตก็จงขอบวชในสำนักของเขา และแล้วได้มอบกิ่งหว้าให้เป็นลักษณะแห่งนาง นางเที่ยวถือกิ่งหว้าไปในที่ต่างๆ คนทั้งหลายจึงเรียกนางว่า ชัมพุปริพาชิกา นางได้เที่ยวท้าโต้ตอบปัญหาในที่ต่างๆ จนคนทั้งหลายคร้ามเกรง พอได้ยินว่าชัมพุปริพาชิกามาแล้วเท่านั้นก็พากันหลบหนีไม่อาจสู้หน้าได้ นางไปที่ไหนก็มีกิ่งหว้าติดมือไปด้วย เมื่อไม่มีใครกล้าโต้วาทะนางก็เอากิ่งหว้าปักไว้ที่กองทราย หรือกองดินหน้าหมู่บ้านแล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้านเที่ยวประกาศว่า ใครสามารถโต้วาทะกับนางได้ ขอให้ไปทำลายกิ่งหว้าของนาง เมื่อกิ่งหว้าเหี่ยวแห้งไปก็หากิ่งหว้าใหม่มาแทน นางทำอยู่อย่างนี้เที่ยวไปอย่างนี้ จนกระทั่งลุถึงสาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศล และได้ประกาศทำนองเดียวกัน พวกเด็กๆเห็นเป็นของแปลกก็พากันมาล้อมดู เวลานั้นพระสารีบุตรออกจากเชตวนารามเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี เมื่อทำภัตกิจคือฉันอาหารแล้ว ก็ออกจากเมืองได้เห็นพวกเด็กยืนล้อมกิ่งหว้าอยู่ จึงถามทราบความตลอดแล้ว ท่านจึงให้เด็กทำลายกิ่งหว้านั้นเสีย พวกเด็กเรียนท่านว่า พวกเขากลัว พระธรรมเสนาบดีบอกว่า ท่านจะรับผิดชอบเอง ท่านจะแก้ปัญหาเอง พวกเด็กจึงยอมทำตามคำของท่าน ชัมพุปริพาชิกาออกมาจากหมู่บ้านได้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วด่าเด็กว่า มายุ่งในธุระไม่ใช่ของตัว พวกเด็กไม่เกี่ยวข้องกับการโต้ตอบปัญหา อาตมาให้เขาทำลายเองน้องหญิง พระสารีบุตรพูด ท่านประสงค์จะถามปัญหาแก้ปัญหากับข้าพเจ้าหรือ นางถาม ถูกแล้วน้องหญิง ถ้าอย่างนั้นบ่ายนี้ข้าพเจ้าจะไปยังสำนักของท่าน ท่านประจำที่ไหนไม่ทราบ เชตวนารามนี่เอง จะให้ข้าพเจ้าถามหาภิกษุชื่ออะไรคะ ถามถึงพระสารีบุตรก็แล้วกัน บ่ายวันนั้นข่าวเรื่องสองบัณฑิตจะโต้ตอบปัญหากันก็แพร่สะพัดไปทั่วนคร ชาวเมืองต่างก็ชวนกันไปฟังคับคั่ง ปัญหาทุกอย่างที่นางถามนั้นพระสารีบุตรแก้ได้สิ้น เป็นปัญหาพื้นๆสำหรับท่าน เพราะพระสารีบุตรเคยศึกษาวาทสหัสสะในสำนักสัญชัยปริพาชกคณาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่งมาก่อน ศึกษาจนจบในลัทธิของปริพาชกแล้วจึงสละลัทธินั้นมาบวช ปัญหาเธอมีเท่านี้หรือน้องหญิง พระสารีบุตรถาม มีเท่านี้เองค่ะ นางตอบ ก้มหน้าด้วยความขวย ถ้าอย่างนั้นอาตมาขอถามบ้างจะได้ไหม ได้ค่ะ ถามปัญหาง่ายๆ ท่านพูด อะไรชื่อว่าหนึ่ง นางคิดอยู่นาน มองไม่เห็นคำตอบ จึงรับว่า ไม่ทราบค่ะ โปรดบอกเถิด พุทธมนต์ชื่อว่าหนึ่ง น้องหญิง ท่านจะบอกพุทธมนต์แก่ข้าพเจ้าได้ไหม ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ พระสารีบุตรตอบ แต่ถ้าบวชแล้วจะบอกได้ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าขอบวช นางพูดอย่างหนักแน่นมั่นคง พระสารีบุตรให้เธอบวชในสำนักภิกษุณี เมื่อบวชแล้วใครๆก็รู้จักนางในนามว่า กุณฑลเกสี นางใช้ความพยายามอยู่ไม่กี่วันก็ได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ บัดนี้ภิกษุณีกุณฑลเกสีได้รู้แล้วว่าอะไรชื่อว่าหนึ่ง และได้แจ่มแจ้งด้วยตนเองว่าพุทธมนต์ในความหมายที่แท้จริงนั้นคืออะไร เพราะนางได้พบด้วยตนเอง เห็นแจ้งด้วยตนเอง เข้าถึงด้วยตนเอง นั่นคือพระนิพพาน อันพ้นจากความเป็นคู่ คือความยินดียินร้าย การได้การเสีย ความดีใจเสียใจ พ้นจากความหวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปด อันครอบงำสัตว์โลกอยู่ ได้พบอิสระทางจิตอย่างเต็มที่ เป็นข้อชนะที่เด็ดขาดไม่กลับแพ้อีก เย็นวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันที่ธรรมสภาว่า กุณฑลเกสีเถรี ไม่ต้องฟังธรรมมากเลย ก็สามารถบรรลุขั้นสุดยอดแห่งกิจของบรรพชิตได้ ได้ทราบว่านางได้ทำสงครามกับโจรคนหนึ่ง ชนะสงครามนั้นแล้วจึงมาบวช พระศาสดาเสด็จมาทรงทราบว่าภิกษุกำลังนั่งสนทนาเรื่องนั้นกันอยู่ จึงตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าคิดว่า ธรรมที่เราแสดงแล้วน้อยหรือมาก เพราะว่าบทที่ไม่มีประโยชน์แม้มากตั้ง100 บทก็ไม่ประเสริฐ ส่วนบทแห่งธรรมแม้เพียงบทเดียวก็ประเสริฐแท้ เพราะทำให้พ้นทุกข์ได้ อันหนึ่ง บุคคลผู้ชนะสิ่งอื่นมีชนะโจรเป็นต้น ไม่ชื่อว่าเป็นความชนะ ส่วนผู้ชนะโจรภายในคือกิเลสนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นความชนะที่ยอดเยี่ยม ดังนี้แล้วทรงย้ำว่า ผู้ใดกล่าวคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์แม้ตั้ง100 คำของผู้นั้นก็ไม่ประเสริฐ แต่บทธรรมเพียงบทเดียว ซึ่งฟังแล้วให้เกิดความสงบประเสริฐกว่า อันหนึ่ง บุคคลผู้ชนะมนุษย์เป็นจำนวนล้านในสงคราม ก็สู้ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ ผู้ชนะตนนั่นแลชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม พราดา สงครามภายในเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสงครามชีวิต เป็นสงครามที่ยืดเยื้อตลอดชีวิต การสู้รบระหว่างธรรมกับอธรรม ระหว่างกิเลสกับธรรมภายใน จิตใจของมนุษย์นั้นรบกันยืดยาวหลายชีวิตหลายชาติ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ จนกว่าผู้นั้นจะบรรลุธรรมสูงสุดคืออรหัตผลนั่นแหละ สงครามชีวิตจึงจะสิ้นสุดลง ผู้ชนะสงครามชีวิตได้จึงชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม ในที่สุดของชัยชนะไม่ต้องรบอีก ผู้ชนะตนได้คือชนะกิเลสของตนได้ ชื่อว่าเป็นผู้สูงสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ เพราะเทวดาและมนุษย์เป็นจำนวนล้านจำนวนโกฏ แม้เอาชนะผู้อื่นได้ปกครองแผ่นดิน และสวรรค์ก็ยังพ่ายแพ้แก่กิเลสของตน ไม่ประสบสุขที่แท้จริงไม่ปลอดโปร่งแท้จริง ส่วนผู้ชนะกิเลสของตนได้แล้วเป็นผู้มีความสุขแท้จริง ปลอดโปร่งอย่างแท้จริง